พอจะถอนนะ สัญญาก่อน
ดันดา
เอามาเร็ว
เอาสัญญา
เร็ว
ดัน
สัญญา
เร็วสัญญากับแม่ด้วยอ่ามา
แล้วทำไมสัญญากับแม่
เอาฟัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เครื่องคิดเลข
ดิก
นั่งดีๆ เครื่องคิดเลข เอาเริ่มจากเลขไหนก่อน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
ตุนตุน
ศูนย์ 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 คืออันนี้คือศูนย์
ตุนตุน
อ่า แล้วนี่เลขอะไร หนึ่ง
ตุน
นี่ กดดูดิ หนึ่ง
กุดกุด
กดกด
สอง
สอง
อันเนี้ยสาม
สองสาม
สาม สอง สาม แล้วก็สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
ห้า
ห้า อันนี้อีกทีดิ อันนี้อะไรห้า
ห้า
นี่นับเลขหรืออะไรเนี่ย ห้า
อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไร หก
หก
หก อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ที่เราสั่งขนมมากินทุกวันไงจันบ่อยเซเว่น เจ็ด
ดมดม
เอาเซเว่น
นมนมใช่นมนม
เซเว่น ใช่ไหม
ดมดม
สั่งที่ไหน เซเว่น
บิ บิน
เว้นเว้นเว้นโตมาได้ไปแต่เซเว่นแน่
เออเซเว่น อันนี้ อันนี้ แปด
แปด
และนี่นี่นี่ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย เก้า
เก้า
เว้ย อีกทีดิ อันนี้เลขห้านี่ห้า
<laughs> โอ้โอ้โอ้ ชอบมากเลขนี้ชอบมาก
อ่ะเก่งเก่งตบมือ โอ้ เออ อ่าตบมือเลยได้แล้ว
กดกด
เอากดกดเนี่ย